สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูรถ Toyota Hilux Revo Prerunner 4 ประตูนะคะ 2.4 plus คันนี้สีดำเกียร์ออโต้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูทั้งภายในภายนอกเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครสนใจที่กำลังมองหาเป็นรถกระบะ 4 ประตู คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่สภาพดีแล้วก็ไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม กระจังหน้าตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าหล่อนะคะ คันนี้หน้าหล่อ ก็จะเหมือนแบบร็อกโคแต่คันนี้จะเป็นโครเมียม กระจังหน้าหล่อนะคะคันนี้มาดูตรงนี้ค่ะ มีคิ้วขอบฝากระโปรง คิ้วขอบฝากระโปรงสีดำ กรอบไฟค่ะคันนี้เป็นกรอบไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime running light ด้วย เป็นไฟที่ส่องสว่าง ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน มาดูในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกค่ะ กรอบไฟตัดหมอกนะคะ ก็ เป็นสีดำ มีโครเมียม มาดูในส่วนของช่องระบายอากาศค่ะ ก็จะเป็นรวงผึ้งเนาะ ป้ายทะเบียน 3ขอไข่บอใบไม้807 กรุงเทพมหานคร คันนี้ก็เป็นเพชรยนต์แล้ว สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่สวยสีดำเกียร์ออโต้ 2.4 E Plus เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูในส่วนของล้อบ้าง มาดูในส่วนของ แม็กแล้วก็ยางบ้าง คันนี้ก็มีตีโป่ง ซุ้มล้อ แม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ คันนี้ซีรีส์ยาง มาดูในส่วนของซีรีส์ยางค่ะ ซีรีส์ยาง 26565 แม็กขอบ 17 นิ้ว คันนี้ยางปี 2018 คันนี้นะคะมี บันไดข้างด้วยนะคะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ TRD Sport นะคะ ตาสัญลักษณ์ Hilux มาดูในส่วนของ กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้าง ตาสัญลักษณ์ Hilux คันนี้ติดแวตการ์ดนะคะ คิ้วกันสาดมาด้วยค่ะ ที่จับเป็นแบบโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ตรงนี้เราก็มีการปรับสภาพให้ได้ กระจกเดิมๆ คันนี้ค่ะภายในสีดำนะคะ เป็นเบาะหนัง เย็บตะเข็บสีแดง กระจกนะคะ เป็นกระจกอัตโนมัติ เป็นระบบ central lock อันนี้คือกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดตรงนี้ไว้ เผื่อไว้เลย คันนี้เป็นกุญแจไข พวงมาลัย power multi function 4 ก้าน มีฟังก์ชันลูกเล่นตรงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เย็บตะเข็บได้สีเทา คันนี้รองรับ DVD ปุ่มแอร์นะคะ จะเป็นอนาล็อกแบบมือหมุน Power Outlet AUX USB นี่ก็คือที่วางแก้ว อันนี้คือปุ่มโหมด Eco Car Power Mode คันนี้มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 3 ใบ ระยะทางการใช้งานคันนี้อยู่ที่นี่ ดูข้อมูลกันบ้าง ระยะทางการใช้งานคันนี้อยู่ที่ 68,169 นะคะ ไมล์จะอยู่ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ 645,000 บาท เนี่ยค่ะ ปี 18 สีดำ เจ้าของรถลำดับที่ 2 นะคะ ก็คันนี้ภาระผูกพันของรถยนต์ ที่มีในวันจำหน่ายไม่มีประสบภัยไม่มี โครงสร้างในตัวรถโครงสร้างเดิมๆ แล้วก็ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นตัวเครื่องเดิมๆ กระจกตัดแสง โอเค ไฟ ติดหมด คอนโซลด้านหน้า โอเค คันนี้สวย 4 ประตูสีดำ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้าง ลืมไปคันนี้นะคะที่จับเป็นแบบโครเมียม ก็จะเป็น trim สีเทาเมทัลลิก ในส่วนของห้องผู้โดยสาร กระจกเดิมๆ ที่จับโครเมียมเหมือนกัน ค่ะเขาก็จะมีลูกเล่นตะเข็บสีแดง ที่จับด้านหลังโครเมียมคันนี้เป็นเบาะหนัง ค่ะก็จะมีที่แขวน กระเป๋า ด้านหลัง ก็จะมีทั้งสองตัวเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งนั่งข้างคนขับ ด้านหลังนี้ก็จะมีที่แขวน เดี๋ยวไปดู ไฟโอเคไฟติด คันนี้เป็นเบาะหนังสวยมากๆนะคะคันนี้สวยมากเลย นี่ ก็มีตรงนี้เป็นรีโว ให้ดูตรงขอบประตูบ้าง มาดูในส่วนของล้อหลัง ยางล้อหลังคันนี้ ปี18มี ยางอะไหล่ สติ๊กเกอร์ Prerunner ไฟด้านหลังสวยๆเลย ตาสัญลักษณ์อยู่ครบ ไฟเบรกดวงที่3มีกล้องถอย เนี่ยนะคะกล้องถอย กระบะก็มีที่กันกระแทกพร้อม กล้องถอยนะคะบางคลิปน้ำหนึ่งขออภัยบางคลิปน้ำหนึ่งบอกว่าเป็นกล้องหลังเนาะเป็นจริงๆแล้วมันเป็นกล้องถอยน้ำหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่บางคลิปเนาะน้ำหนึ่งพูดผิดก็มาเตือนกันบ้าง ติชมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มี ด้านบนหลังคา มีแหลก มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง เครื่องเดิมๆนะคะเนี่ยคือเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนเครื่องหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้น และในส่วนของโครงสร้างตัวรถ ก็ไม่มีพลิกคว่ำหรือประสบอุบัติเหตุหนักแล้วก็น้ำหนึ่งเอามาขายให้พี่ๆอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมๆค่ะ รถทุกคันคัดเกรด A เข้ามาทุกคันค่ะ คันนี้เป็นปี 2018 ใครสนใจที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้ที่ 0954864565 หรือคลิกมาที่ลิงก์
565
add ไลน์น้ำหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ในใต้ล่างคลิป YouTube นี้นะคะ ใครสนใจ โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อยากดูในส่วนตรงไหนเพิ่มเติม add ไลน์ทักมาได้ค่ะ วิดีโอคอลดูได้หรือว่าใครที่อยากเข้ามาดูสภาพรถจริงๆได้ ก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวเข้ามาหมู่บ้านพนาสน ลงสะพานเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาได้เลย เอาละค่ะ น้ำหนึ่งพาพี่ๆไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทค่ะ เริ่มต้นผ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 13,000 ใครสนใจนะคะ ผ่อนยาวๆถึง 84 งวดเลยคันนี้สวยมากจริงๆ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ